อ๋อมีปน มีปนตกกระจายอะไรไอ้ปนอันนั้นลงไปดีๆเดี๋ยวก็หกขล้ม เครื่องนี้กระบะมันน้อย
มันก็เต็มนะ โอ้โหก็เต็ม
โอ้โหโอ้โหอีปน เขย่าต้นดอกแค เอารถไปจอดเขาก็ถอดเอาหัวใจรถซะ คุยให้พี่น้อยฟังบอกเว้ยจากบขส.มาเกือบถึงบิ๊กซีพี่น้อยคิดเอาอะจูงอะ พวกขโมย อันนั้นอะ
ตั้งโล
ฮะ
ล็อก
ครีมล็อก ครีมล็อกป๊าป๊าเอาไปไว้ที่ไหน
บ้านนู้น
เออ นั่นแหละป๊าป๊าไปไว้บ้านนู้นแหละที่นี่ไม่มีล็อกน้องหาจะใช้ยังไม่มีเลย ป๊าไปไว้บ้านนู้น
ลืมเสื้อ
เออ <laughs> เร่งให้พี่เขาดูไอ้ที่แปลงนั้นไวๆได้ไปดูว่ามัน เป็นอะไรยังไงเผื่อมันมีคนเข้าไปทำอะไร ไม่ได้เข้าไปดูไม่รู้กี่ปี ถุงมือด้านนี้ยังเข้าไม่สนิทเนี่ยถุงมือด้านเนี้ย อะไรงอนแงนงอนแงนเหรอ ว้าป้าป้า รถก็จะล้ม